ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องเทพธิดาบาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบี้ก็จะมาดูดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุลม ชาวธาตุลมมีราศีอะไรบ้าง ชาวธาตุลมมีเมถุน ตุล กุมนะคะสำหรับลัคนาก็สามารถที่จะดูได้นะคะในคลิปนี้ การอ่านคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading คือการทั่วไปจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเอง 100% นะสำหรับใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ช่วงนี้ในณเดือนนี้นะคะ ยังมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับ1แถม1นะ แต่ว่าพี่จะบอกก่อนว่ารอบแรกเต็มไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเปิดรับรอบ2 ถ้าหากรอบ2เต็มเนี่ย คือยังไม่มีระยะเวลากำหนดนะคะ อาจจะปิด เร็วนะคะ หรือปิดช้านะสำหรับใครที่แบบมันขึ้นอยู่กับคิวนะคะ ของคนที่จองเข้ามานะ ถ้าใครไม่อยากพลาดนะคะโปรโมชั่น1แถม1นะคะ มาสามารถคละกันได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะโทรคุยพิมพ์ หรือว่าจะ ดูแบบ YouTube นะคะ สามารถที่จะคละกันได้ คือถือว่าคุ้มมากๆนะคะบี้อยากจะเปิดโอกาสให้กับคนที่แบบ กำลังลังเลใจนะคะ อยากที่ตัดสินใจว่าจะมาดูดวงกับเราหรือเปล่า แล้วก็ยังไม่กล้าที่จะมาบี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนราคานะคะ หรือว่าปรับเปลี่ยนโปรโมชั่นนะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ แล้วก็ปีหน้าอาจจะไม่ได้มีจัดอะไรแบบนี้บ่อยๆแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยบี้ให้โอกาสเนอะสำหรับสิ้นปีนะคะ ถึงต้นปีก็คือเหมือนแบบ ภายในปีนี้แหละ แต่ว่าบี้ไม่รู้ว่าอาจจะปิดก่อนถ้าหากว่าเต็มก่อนอะไรเงี้ย คือสำหรับคนที่แบบสับสนความรู้สึกของตัวเองอยากที่จะแบบดูดวงก่อนปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดกันได้ดู รีวิวที่ชุมชนนะคะ หรือว่า Fanpage ด้านล่างนะ ทักมาในไลน์นะคะ ทุกคน มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เป็นดวงความรักทุกสถานะความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีเมถุน ตุลกุมนะคะ ชาวธาตุลมนั่นเองนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอพลังงานไพ่ให้กับชาวธาตุลมด้วยครับ ชาวธาตุลมครับ เป็นเขาเรียกว่า อะไรนะ กำลังจะพูด ดวงแบบ general บี้ไม่รู้ว่าบี้จะพูดอะไรเนี่ย ทุกสถานะเนาะ มาค่ะธาตุลม ขอพลังงานความรักให้กับชาวธาตุลมหน่อยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างชาวธาตุลม ไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่ Knight of Pentacles นะคะ ไพ่ Five of Swords ไพ่ Queen of Swords ไพ่ Two of Pentacles Ace of Cups Four of Cups ค่ะ ไพ่ Queen of Wands The Tower ไพ่ Hangman จ้ะ จบด้วยไพ่ Knight of Pentacles นะคะ Five of Pentacles ค่ะ ไพ่ Death ค่ะ ไพ่ Five of Swords นะคะ ไพ่ Knight of Swords ค่ะ ไพ่ Hangman จ้ะ ไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่ Page of Wands Knight of Cups Seven of Wands จบด้วยไพ่ Four of Pentacles นะคะ สำหรับชาวธาตุลม ขอ Romance Angel นะคะ Romantic Angel 6 ใบค่ะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างคะชาวธาตุลม ไพ่ Express Your Love Love Yourself First True Love ค่ะ Let your friends help you Let's go of control issue นะคะ จบด้วยไพ่ Truth มาค่ะเกณฑ์ดวงชะตาความรักของชาวธาตุลมนะคะ ขึ้นไพ่ Queen of Swords แล้วก็ไพ่ Five of Swords บี้มองว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบ อันนี้ไม่ได้เกิดกับทุกคนนะคะ แต่บี้รู้สึกว่ามันมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่เดินออกไปจากชีวิตของคุณ หรือว่าตัวคุณเองเลือกเดินออกไป แต่บี้มองว่า เขาต่างหากที่เดินออกมาจากชีวิตของคุณน่ะ มันเป็นไพ่แบบ energy เหมือนคนโสด หรือว่าทะเลาะกันอย่างรุนแรง มีความขัดแย้งกันอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่มีคู่เนี่ยบี้มองว่ามันอาจจะแบบอยู่ในสภาวะคลุมเครือว่าจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ดีอะไรประมาณนี้มากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ Five of Swords ค่ะ ไพ่5ดาบนะคะ เป็นพลังงานเกี่ยวกับเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจกัน หรือว่าการที่เลือกเดินออกจาก กันไปอะไรประมาณนี้นะคะ ขึ้นไพ่ Knight of Pentacles บวกกับไพ่ Five of Pentacles ค่ะ ไพ่คนโสด แล้วก็ไพ่ Five of Pentacles บี้รู้สึกว่าเหมือนเพลง ยื้อก็เหมือนเราจะยิ่งเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยของคนที่มีคู่นะ รักมันไม่ช่วยอะไรเลย มันเหนื่อยมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์มาโดยตลอด แต่ท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วนะคะ คือไพ่ The Tower สุดท้ายมันก็พังอะแต่ว่าพังนะที่นี้มันยังพังแบบค้างคาใจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะ เพราะว่าบี้มองว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับมากกว่านะคะ อาจจะแบบเคยเลิกกันแล้ว แล้วก็แบบกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย Express your love love yourself first ใช่ต้องรักตัวเองก่อน เอ้า แป๊บหนึ่งนะ อันนี้พี่เพิ่งเปิดใช่ไหมเนี่ย Let's go control issue Express your love true love คือพี่มองว่าสถานการณ์มันเป็น Hangman อะนะคะ มันเป็น สำหรับ episode นี้บี้ว่ามันเป็นเกี่ยวกับความนิ่ง ความไม่พูดคุยกันแบบตรงๆอะเนาะ express your love ไม่แสดงออกอะรักนะแต่ไม่แสดงออกหรือว่าไม่แสดงออกความรู้สึกแม้กระทั่งตัวคุณเองและตัวเขาเองเนี่ยเหมือนแบบมันไม่เปิดใจคุยกันว่าสรุปเนี่ยเรากับเขาเนี่ยจะเอายังไงต่อไปในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไปกลับๆมากกว่าเดี๋ยวก็เข้ามาเดี๋ยวก็ออกไปในความสัมพันธ์คือมันไม่ชัดเจนอะไรสักอย่างหนึ่งว่าจะเอายังไงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าดูว่าคุณกับเขาเนี่ยดูจากไพ่และ energy นะมันดูแบบเหนื่อยเหนื่อยกันมามากเลยอะมากๆจริงๆอะไรประมาณเนี้ยพอสมควรเลยเรื่องของความรักเนี่ย มันเหนื่อยมันยื้อกันแบบหลายรอบมันแบบมีความแบบสับสนอลหม่านต่อกันมันมีความแบบ มันเครียดมันปวดหัวมันภาวะกังวลมันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ตัดกันไม่ขาดมันก็ยังมีความรู้สึกแบบ มันยัง move on ไม่ได้ด้วยอะไรประมาณเนี้ยสำหรับคนที่แบบเหมือนเขาจากกันไปอะไรประมาณเนี้ยยังคงแบบรู้สึกต่อกันอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ Reconciliation <laughs> คนเก่ากลับเข้ามาแน่นอน You deserve love chemistry ใช่มันยังมีความต้องการกันอยู่ passion มีความต้องการอยู่มีโอกาสที่คนเก่าที่จะกลับเข้ามานะคะใน episode นี้ หรือว่าเกี่ยวกับที่เกี่ยวกับคุณยัง move on เรื่องเก่าเก่าอะไรไม่ได้นี่แหละเรามาดูไพ่ เขาเรียกว่าความรู้สึกนึกคิดของคนที่คุณนึกถึงนะชาวกองที่ ไม่ใช่ชาวกองที่สอง <laughs> ชาวธาตุลมนะคะมาดูความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้นกันบ้าง ไพ่ Three of Pentacles ค่ะไพ่ Knight of Swords ไพ่ Queen of Cups ค่ะไพ่ Knight of Wands ไพ่ เหรียญนะคะ Knight of เหรียญเนาะไพ่ Two of Pentacles นะคะไพ่ Hangman ค่ะไพ่ Four of Pentacles นะคะไพ่ King of Swords แป๊บนึงนะปกติไม่เปิดเยอะขนาดนี้ด้วยว่ะ เขาค่อนข้างนิ่งอะนะคะ energy ตัวตนของเขานิ่งคือเขาอาจจะแบบไม่ได้พยายามอะไรเพื่อความสัมพันธ์หรือว่าเขาอาจจะไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์คือปล่อยให้เรื่องราวเนี่ยมันคาราคาซังใช้ความเงียบเป็นเขาเรียกว่าเป็นคำตอบแล้วก็อาจจะมีการแบบกลับเข้ามาพูดคุยกันเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นถามถึงแบบเหมือนถามถึงสาระของเรื่องนี้หรือว่าถามถึงความชัดเจนถามถึงแบบว่าจะเอายังไงนู่นนี่นั่นเลยคือมันก็ให้คำตอบยากอยู่พอสมควรเลยประมาณเนี้ย เขาค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยเปิดใจนะดูแบบ นิ่งๆใช้แบบไม่รู้คือปล่อยให้เรื่องราวมันคลาคาซังอะไรแบบเนี้ย ไพ่ Two of Wands นะคะไพ่10เหรียญ Hierophant ไพ่ Two of Swords ตัวเขาเองก็ยังสับสนนะว่าสรุปว่าเขาอยากแบบอยู่คนเดียวหรือว่าเขาอะไรคือเขาค่อนข้างเบื่อเบื่อแล้วก็นิ่งๆไม่อยากที่จะแบบ ทำอะไร แล้วในความสัมพันธ์นี้แบบอยากที่จะแบบปล่อย ไปจริงๆ เขาเองก็อยาก ถ้าใครที่จบกันไปแล้วจริงๆเขาก็ยัง move on จากคุณไม่ได้อยู่เหมือนกันแต่เขาอาจจะไม่ได้เลือกที่จะแบบ ทำอะไรคือมันอาจจะเป็นแค่ความคิดของเขาเองแต่ว่าเขายังไม่ได้เลือกที่จะแบบกลับเข้ามาง้อคุณหรือว่าอะไรยังไงอะไรประมาณนี้คือแบบ คือเลือกที่จะนิ่งไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะยังไม่ได้รู้จะว่าจะเอายังไงกับอนาคตหรือว่าความสัมพันธ์นี้ดียังแบบเหมือนรอดูเชิงคุณด้วยว่าคุณจะยังไงต่อไปเลยประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่แนวโน้มในอนาคตระหว่างคุณกับเขาบ้างนะคะชาว ธาตุลม แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตสำหรับชาวธาตุลมและก็คนที่คุณดิวด้วยเป็นยังไงบ้างคะ ขึ้นไพ่ Four of Cups ค่ะไพ่Five of Swords ไพ่ The World ไพ่ Six of Cups Ace of Pentacles The Star The Chariot นะคะ Empress เขาคิดถึงคุณนะไพ่ Five of Swords แต่เขาไม่ทำอะไรจริงๆอ่ะเขารู้สึกว่ามันแบบ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะสิ่งที่เขาทำกับคุณขึ้นไพ่แฮงแมนอยู่ยังคงคาใจยังคงรู้สึก แบบคิดถึงอ่ะยังคงแบบรู้สึกแบบยังรู้สึกผิดกับคุณหรือว่ารู้สึกแบบ มันเจ็บปวดเรื่องราวของคุณอยู่แต่ถามว่าเขาจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ไหมเขาเลือกที่จะเงียบ หรือเก็บความรู้สึก ของตัวเองเอาไว้อะไรประมาณเนี้ยขึ้นไพ่แฮงแมน แขวนตัวเองอยู่อย่างนั้นไม่ทำอะไรเลือกที่จะหยุดนิ่งหยุดความสัมพันธ์เอาไว้หรือว่าคนคนนี้เขาอาจจะแบบออกไปจากชีวิตของชาวธาตุลมแบบ โดยที่ไม่พูดอะไรสักคำเลยก็ได้เลยประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่แนะนำกันบ้างนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรให้กับชาวธาตุลมนะ ไพ่แนะนำนะคะมีไพ่ Nine of Swords นะคะไพ่ The Moon ค่ะไพ่ Two of Cups ไพ่ Seven of Cups นะคะไพ่ Nine of The Devil ไพ่7ดาบนะคะ ไพ่ Ace of Cups ไพ่ The Moon ค่ะ ไพ่ King of Swords Three of Cup ไพ่ King of Cup Empress พี่รู้สึกว่าคนคนนี้คนที่ชาวธาตุลมดิวอยู่เนี่ย บางคนนะคะ ในกรณีบางคนเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่า แล้วเขาก็เหมือนแอบเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ เขาอาจจะแบบเหมือนทำอะไรมากไม่ได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ดู Romantic Angel หน่อยนะ Romantic Angel อยากจะบอกอะไรให้กับชาวธาตุลมคะ The Moon Deserve you deserve love chemistry คุณกับเขามันยังมี passion ยังมีความหลงไหลอะไรในตัวต่อกันนะยังมีความต้องการซึ่งกันและกันอยู่อะไรเงี้ย Give your relationship a chance ก็บอกแล้วว่ามีโอกาสที่คนเก่าจะกลับเข้ามาขอโอกาสนะคะ แต่ว่าดูให้ดีๆนะว่าเขาคนนั้นเนี่ยโสด 100% หรือเปล่า หรือว่าเขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขายังมีใครอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าแบบ ชาวธาตุลมคุณควรทำอย่างไรต่อไปพี่มองว่า คุณก็คงจะต้องแบบเหมือนรอดูไปเรื่อยๆก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรนะตอนนี้นะ ขึ้นไพ่ Hangman ก็อาจจะต้องยังโสดไปก่อนหรือว่าไปโฟกัสเรื่องของการงานเรื่องของอะไรในชีวิตของตัวเอง เพราะว่ามีโอกาสที่ถ้าคุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคนเก่าเนี่ย มีโอกาสที่จะได้เจ็บอีกครั้งหนึ่งก็คืออยากจะให้ชาวธาตุลมแบบใจเย็นๆค่อยๆดูให้เขาพิสูจน์เรื่องของความสัมพันธ์ ให้เขาลองที่จะพยายามอะไรเพื่อชาวธาตุลมบ้าง แล้วก็แบบเหมือนแบบ การันตีได้ว่าแบบกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งจะไม่ทำให้ชาวธาตุลมเจ็บอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นก็อย่าเพิ่งแบบรีบตัดสินใจที่จะกลับเข้าไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเจ็บกับเรื่องราวเดิมๆได้นะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ ไว้เจอกันค่ะ